ครับสวัสดีครับผมแมนศุภกร ลีวัฒนาการนะครับอายุ 30 ปีเป็นเจ้าของบริษัทสุราษฎร์จิรภัทรนะครับตอนนี้รับซื้อวัสดุรีไซเคิลทุกชนิดครับผม เมื่อก่อนนะครับเรียนจบมาก็ทำงานราชการมา 2 ปีจนแม่ก็ถามว่าจะมารับช่วงธุรกิจต่อไหม ผมก็ตัดสินใจออกมาช่วยพ่อแม่ในการบริหารบริษัทต่อซึ่งก่อนหน้านี้พ่อแม่ผมก็ทำมาประมาณ 10 ปีแล้วครับผมก็ออกมาถ้านับถึงวันนี้ผมก็ทำมาได้ประมาณ 5 ปีที่สาขาที่ยืนอยู่ตรงนี้ครับเป็นสาขาที่ 2 สาขาแรกที่พ่อแม่ทำอยู่ก็อยู่ในเมืองครับผมก็จะห่างจากที่นี่ไม่ไกลมากแต่ที่นี่จะเป็นที่ที่ใหญ่กว่า ผมก็เลยมาต่อยอดแล้วก็ขยายเพิ่มแล้วก็มาช่วยดูแลแบ่งเบาก็ไม่เชิงแบ่งเบาหรอก <laughs> คือเหมือนกับเพิ่มงานให้พ่อแม่มากขึ้นด้วยเพราะว่างานมันขยายมากขึ้นนะครับก็เลยมาช่วยและทำให้ธุรกิจมันเติบโตไปได้ แรงจูงใจในการทำธุรกิจนี้ใช่ไหมครับผมเล็งเห็นเหมือนบ้านเราครับขยะที่ออกจากตามบ้านเรือนของชาวบ้านหรือคนทั่วไปครับมันไม่ค่อยได้กลับเข้ามาสู่ในกระบวนการรีไซเคิลมากเพียงพอมันกลายไปเป็นขยะที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นขยะพวกนี้ที่มันย่อยสลายไม่ได้แต่ในทางกลับกันขยะพวกนี้มันสามารถก่อเกิดรายได้ให้กับประชาชนที่เขาหาของเก่าหรือเก็บขยะตามถังขยะซึ่งทำให้เขามีรายได้ในการหล่อเลี้ยงตัวเองผมก็เลยคิดว่างานตัวนี้มันจะมีไปตลอดและก็จะอยู่กับประเทศเราไปอีกนานผมก็เลยเล็งเห็นและก็อยากจะมาทำให้มันดีแล้วก็มันโตขึ้นครับ หลักๆแล้วรถคันนี้ก็จะไปบรรทุกเหล็กจากร้านสาขาหนึ่งที่อยู่ในเมืองครับก็ขี่มาไว้ที่สาขานี้เพราะสาขานี้จะเป็นที่ไว้เหล็กเป็นหลักแล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งของเขาก็จะออกไปรับงานจากที่ลูกค้าเขาขายเหล็กให้เราเราก็จะเอารถคันนี้ไปช่วยคนครับเริ่มแรกอย่างแรกก็เข้ามาก็จะเป็นจุดชั่งน้ำหนักคัดแยกสินค้าตามที่ลูกค้าเขาบรรทุกมาขายก็ถ้าเป็นรถเล็ก มีของหลายอย่างจิปาถะก็จะอยู่ที่จุดนี้ครับส่วนถ้าเป็นพวกรถใหญ่มาเป็นประเภทเหล็กเต็มคัน ก็จะไปอีกจุดหนึ่งครับก็จะเป็นจุดที่เกี่ยวกับทำเรื่องเหล็กโดยเฉพาะก็จะมีจุดที่ตัดเหล็กแล้วก็จุดที่บีบอัดเหล็ก2จุดนี้ ก็หลักๆที่ผมเลือกใช้ Isuzu นะครับก็ มันคุ้มทุนดีกว่าผมบอกพูดง่ายๆคือหนึ่งเลยประหยัดน้ำมันแล้วก็รถมีน้ำหนักเบาครับทำให้เราทุกเหล็กได้ปริมาณที่มากกว่าที่เขามาตรฐานน้ำหนักที่เขาตั้งไว้ของรถประเภทนี้ครับแล้วก็การบำรุงรักษาราคาไม่แพงครับมีแอปแจ้งเตือนทำให้เราง่ายกันลืมครับมีคนโทรตามตลอดว่าให้เราเอารถเข้าศูนย์ได้แล้ว สำหรับผมนะครับเซลล์มีความเป็นกันเองครับไม่จุกจิกไม่มาจี้ให้เรารีบซื้อครับผมชอบจุดนี้มากกว่าผมเป็นคนที่แบบว่าถ้าผมซื้อผมก็ซื้อพี่เซลล์ที่บริการผมเขาเป็นคนง่ายๆผมเลยประทับใจกับเขาตรงนี้ก็เลยเลือกซื้อกับเขาแล้วก็ บริการหลังการขายก็ดีครับมีการอธิบายหลังการซื้อวิธีการใช้รถแนะนำเรื่องการประกันหรือคูปองสิทธิประโยชน์ของเราต่างๆให้เราเข้าใจโดยที่แบบเราไม่ต้องไปหาอ่านเองครับมันสะดวกมันง่ายกับเรามากครับ ครับผมท่านใดสนใจนะครับที่จะซื้อขายหรือมีวัสดุรีไซเคิลนะครับอย่าทิ้งนะครับเอามาเปลี่ยนเป็นเงินดีกว่าทางผมอาจจะมี2สาขาสาขาในเมืองนะครับตั้งอยู่ติดกับสนามกีฬากลางจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับส่วนสาขาที่2ที่นี่จะอยู่ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์นะครับตำบลทุ่งกงครับผมถ้ามาไม่ถูกหรือยังไงให้ติดต่อที่เบอร์ 087-621-2154 หรือทักมาที่เพจที่อยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ